ขอแนะนำ New MG HS PHEV มาตรฐานใหม่ของ SUV กับเทคโนโลยีที่เหนือกว่าระบบไฮบริดทั่วไป ด้วยยนตกรรม Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จไฟได้ ให้คุณขับเคลื่อนพลังงาน 2 ระบบได้ในหนึ่งเดียว ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้สูงสุดถึง 65 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดมาก หรือถ้าอยากรักโลกแบบสุดๆ ก็เปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้า 100% แบบเนี้ยไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ ชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งก็สามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้า 100% ได้ไกลสุดถึง 67 กิโลเมตร เหมือนขับรถจากกรุงเทพไปชลบุรีเลย ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ ด้วยลิเธียมไอออนแบตเตอรี่โมดูลที่ใหญ่กว่า และซ่อมได้เฉพาะส่วนจึงประหยัดมากขึ้น เร้าใจสุดๆ กับโหมดขับขี่แบบซูเปอร์สปอร์ตกับเครื่องยนต์เทอร์โบ 284 แรงม้า ที่ทำงานคู่มอเตอร์ไฟฟ้า Hairpin Design พร้อมระบบเกียร์ EDU2 10 สปีด เปลี่ยนเกียร์ได้ smooth สุดๆ ไปเลย แรงเหนือชั้น ประหยัดเหลือเชื่อ ทันใจแบบเนี้ยไม่รักไม่ได้แล้ว นี่แหละเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ที่พร้อมขับเคลื่อนทุกคุณค่าของชีวิต New MG HS PHEV Refinement.